เอาอะไร
วันนี้เป็นสายสุขภาพฮะ
แม่หนูจะกิน เอาอะไร เอาลงมาเหรอ เอาลงมา โน้นน้องตู่ไม่เห็นสนใจอะไรเลย
ไม่ ตุมรออยู่
ฮะ ง่วงเลย วันนี้อากาศร้อนอยากกินของหวานเหรอ
อยากกินผลไม้เย็นๆ
ไม่มี มีแต่ผลไม้ธรรมดาเลย
<laughs> สายตาจับจ้อง
เอาอะไร เอาอะไรเราจะได้บอกเดียว อ้าว ไปล้างก่อน โอเคเดี๋ยวล้างก่อน อืมก็ใช้ผลไม้ อืม เดี๋ยวไปล้างแป๊บนึง แป๊บเดียว ไป
เอาละ
อ่าล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อนเดี๋ยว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 
เรารอกันไป นี่เราจับจ้องผลไม้ต่อ
ไม่เลือกแล้วกันไม่ให้กินอะไรแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วโอ้ยกระโดด เดี๋ยว อ่ะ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 ไม่แล้วไม่แกะ
ได้แล้ว เลือกแล้ว คือละมุด <coughs> กินยังไง
เลือกแล้วเลือกละมุด กินยังไงก่อน
กินยังไง ห้ามแย่งนะ จูม พี่เลือกแล้ว
เอา กินให้ได้ก่อน ถ้าไม่ให้ปอกให้ก็กินให้ได้ก่อน
ไม่เอา
กินไม่ได้เลย มาจะปอกให้ ชมพู่วางไว้ก่อนสองลูก กิน เอาเม็ดออกก่อน กินไม่ได้เม็ดอะ
จุ่มล่ะ จุ่มอยู่ซอยหลังเลยอ่ะ แถวหลังเลยอ่ะ จะถึงปากจุ่มไหม
อืม
แน่ห้ามน้องกินแต่ตัวเองคายอะคืออะไรอะขาม
เอาลูก เอา ไม่กิน
ไม่ชอบ
แล้วเอาไปทำไม
ชิมแล้วไง เมื่อกี้กัดฟันลงไปแล้ว รู้สึกว่ามันหวาน
อ่ะเอามาเอาแล้วเร็วเนี่ยเอาเปลือกออกให้แล้วเนี่ย
จุ่มกินแม่จุ่มกิน
ดมสิเอา
ไม่ ไม่กินกลิ่นมันไม่โอเค
มาเลยมาขามาเลยเร็วๆเอา
จุ่มว่ากลิ่นมันไม่โอเคเลยแม่กลิ่นมันไม่เหมือน มันไม่หอม มันไม่เหมือนไก่ทอด
เร็วๆเลย
จุ่มว่าจุ่มไม่โอเค
มามาขามาเร็ว มาเอาเลย
ขามก็บอกว่ากลิ่นมันไม่โอเคเลยแม่ รสชาติก็พอได้แต่กลิ่นไม่ชอบเลยอ่ะ รสชาติมันก็ฝาดฝาดเฟื่อนเฟื่อนเอาชมพู่ดีกว่า ชมพู่เคยกิน ก็โอเคอยู่นะชมพู่อ่ะ
อ่ะลองดู อ่ะวิ่งไปละ มันกลับไม่ได้ลูกอ่ะ
เอาไหม ก็ได้อยู่อ้าวโอเคชมพู่ได้
เอ
กินชมพู่
อ กินในสิ่งที่กินกินในสิ่งที่เคยกิน
อืมจุ่มบอกว่าไหนของจุ่ม
ละมุดจุมไม่เคยกิน
จุ่มจุ่มไม่ปื้มชมพู่จุ่มก็ไม่ปื้มแม่
ละมุดขามไม่เคยกิน
จุ่มไม่โอเค จุ่มอยากกินไก่ทอด
กิน
จุ่มชอบของคาว
แม่บอกว่ากินไง เนี่ยกิน ทำหมดแล้วเอามานี่ไม่เอาให้พี่ขามน่ารัก เออพี่ขามชอบกินผลไม้จุมไม่โอเคเหรอพี่ขามกินนะ
เย้
ก็ได้
ได้นิดหน่อย
กินก็ได้เห็นพี่ขามกิน กินกันสามตัวนี่แหละ
แม่ <laughs> ดูสินะจุมจุมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่จุมชอบของขาว
นี่ขโมยกลับปากเลย ไปแล้วเบื่อแล้ว ลูกนี้มันไม่หวาน อืม
ตอนนี้ไม่ใช่ผู้ชายใส่ ใส่ผลไม้แล้ว แม่ขอของคาวแม่แม่จุมอยากกินไก่ทอด
รอยายก่อน
หมูทอด อยากกินของคาว
ได้ยินได้ยินเสียงยายสับไก่ไปแล้ว
ยายทำกับข้าวอยู่พี่ไปเฝ้าพี่ขับไปเฝ้าแล้วจุมบอกว่า เดี๋ยวจุมค่อยตามไปแล้วกัน
มะขาม
ไปวุ่นวายยายก่อนนะคะยายกำลังทำกับข้าวอยู่
มะขาม อ๋อจุ่มกินอ่ะน้องจุ่มเอาใจอ่ะดูสูตรลูกก็ได้ละ
ก็กินไปงั้นๆเนี่ยแต่พี่ขามไม่อยู่เราก็ต้องตามใจแม่นิดนึงแม่ป้อนอยู่แม่อุตส่าห์ป้อน พี่ก็ตามใจแม่หน่อยนึง
ดู
แต่หน้าตาพี่ก็แบบฝืนฝืน
ดู กำกืนอ่ะกำกืน
ฝืนฝืนนิดนึงเพราะพี่ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่อะ ของโปรดแม่ก็รู้ว่าพี่ชอบกินของคาวอ่ะ อ่ะแม่จะได้รัก
อืม
แม่จะได้ดีใจ
อืม
ไม่เลี้ยงอะไรก็กิน จะได้แม่จะได้ไม่ว่า
แกล้งทำหล่นแกล้งทำหล่นปาก มาอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง มาแล้วพี่ถามมาแล้ว
ถามไปไหนมา ถามไปไหนมา
ไปดูยายสับไก่มา
ไปดูว่าเผื่อจะมีไก่ล่วงสักชิ้นนะแม่
มาลองซูมนี้ ดูหน้าฝืนๆมากเลย
ก็โอเคอยู่ นี่หวานกินได้ เนี่ยพาส่องมาลดน้ำหนักซะหน่อย ตอนนี้กินผลไม้ก่อนเป็นอาหารเย็น อาหารดึกค่อยเป็นข้าวอีกสองจาน <laughs> อืมฝืนนิดๆ แต่ก็โอเค พอได้ กล้อมแกล้มไป แม่จะได้รัก แม่จะได้ไม่บ่น แม่อุตส่าห์ซื้อมาฝาก
ไหนจุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย ไม่สอน
ไปดีกว่า
พอละ ก็พอได้แล้วนะ
ไปกันนะแม่ไปเฝ้ายายก่อนนะแม่นะ ที่ไปเฝ้ายายก่อนนะ ยายสับไก่ใหญ่เลย ไปแล้ว